ตอบคำถามครับจากเพื่อนๆทาง Facebook นะครับขออนุญาตอ่านคำถามนะครับถามเข้ามาว่า ถามตรงๆนะครับโค้ช การเทรดเหมือนกับการที่เราเล่นหมากรุกกับคอมหรือเปล่าคือเราไม่มีทางชนะเลยโอเคผมขอตอบนี้แล้วกันนะครับว่า เรามีทางชนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องชนะทุกครั้งโอเคละยอมรับได้ว่าในการเทรดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งแต่ว่าเสน่ห์ของการเทรดคือว่าแต่ละครั้งที่เราชนะเนี่ย เขาไม่ได้กำหนดนี่ว่าเราชนะครั้งนี้เราจะได้แค่หนึ่ง ชนะครั้งนี้ได้แค่หนึ่งแพ้ครั้งนี้ได้แค่หนึ่งเห็นไหมมันไม่กำหนดเราเป็นตัวกำหนดเองว่าเฮ้ยครั้งนี้เราชนะเราจะชนะที่สองแต่ว่าเวลาเราเสียเราจะยอมเสียที่หนึ่งเห็นไหมนี่คือเสน่ห์เรื่องนี้ก็ใช้เป็นประโยชน์ได้ สมมติว่าเราชนะ เราขอที่สองแต้มเวลาเราเสียเราขอเสียแค่หนึ่งพอ คุณลองคำนวณดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเทรดสักสิบครั้งเนี่ย คุณมีอัตราการแพ้ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าแพ้ห้าชนะห้าสุดท้ายแล้วเนี่ยบวกลบกันแล้วคุณก็มีกำไรด้วยการที่คุณเวลาคุณชนะคุณได้สองแต่ว่าเวลาที่คุณเสียนี่คุณยอมเสียแค่หนึ่งเห็นไหมเขาไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ยเวลาคุณชนะคุณต้องได้แค่หนึ่งนะเวลาคุณเสียคุณก็ต้องเสียแค่หนึ่งไม่ได้กำหนดเอาตรงนี้มาใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องของ risk reward เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งการที่คุณเข้าเทรดแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณมีกำไรนี่คือวันสุดท้ายเลยคุณมีกำไรหรือเปล่านี่คือคำถามที่คุณจะต้องตอบตัวคุณให้ได้ผมก็จะบอกไว้ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องชนะทุกครั้งนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณมีกำไรก็พอก็คือจบ นะเราเทรดเอากำไรไม่ได้เทรดเอาชนะติดติดกัน ต้องไหม นะขอบคุณสำหรับคำถามนี้มากเป็นคำถามที่ดีมากถามกันเข้ามาอีกนะครับ